กระบะตอนเดียวโฟวิลราคาย่อมเยาจะขึ้นเขาก็ได้เข้าสวนก็ดี สวัสดีค่ะ น้องไอ ดับเบิลยู ยุทธค่ะสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้น้องไอพาคันนี้มาแนะนำเลยนะคะ Mitsubishi Triton สองจุดห้า GLX นะคะ คันนี้จะเป็นตอนเดียว โฟวิล ค่ะ ปี สองพันสิบสี่จดสองพันสิบห้า นะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้มากับราคาย่อมเยานิด ๆ เองนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยกระจังด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ สาม เส้นแบบนี้แล้วก็มีโลโก้มิตซูนะคะ ไฟมาพร้อมกับนี่ค่ะ ดวงโตๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะได้ยางดันลอปแล้วก็แม็กลายหยดน้ำด้วยนะคะ แค่แม็กกับยางเนี่ยคุ้มค่าแล้วค่ะ ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวทับทิมอยู่มุมข้างนะคะ กระจกก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถได้อย่างสวยงาม คันนี้นะคะก็จะมีชุดบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี Turbo นะคะ อยากให้ดูด้านล่างนิดนึงนะคะ ว่าของเราเนี่ยพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวไปดูในรถกันด้วยค่ะ ภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้านุ่มๆนะคะ สีเบจตัดกับสีดำนะคะ คอนโทรลด้านหน้าก็สีเบจตัดกับสีดำเหมือนกัน พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ คันนี้พิเศษตรงที่ว่ามันจะเป็นเกียร์ โฟวิล แบบกระปุกนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเกียร์ โฟวิล แบบไฟฟ้าแบบหมุนนะคะ คันนี้ก็เลยตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่มองหาเกียร์ โฟวิล แบบกระปุกนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับ Mitsubishi Triton สองจุดห้า GLX ตอนเดียว โฟวิล คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่จดสองพันสิบห้า นะคะ อยากจะบอกว่าราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะ แค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับใครเนี่ยที่จะมองหารถเข้าสวนนะคะ ขึ้นสวนบรรทุก แต่อยากได้ราคาที่มันเบาๆน้องไอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ หากใครสนใจเนี่ยก็รีบติดต่อน้องไอมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ น้องไอพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ